ฝันรวยจากน้ำมันล้มเหลวประเทศอ่าวเปอร์เซียเดิมพัน AI แทน ในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียที่เคยมั่งคั่งจากการขายน้ำมันกำลังเผชิญกับความท้าทายใหม่ ซึ่งทำให้พวกเขาต้องหันมามองหาโอกาสใหม่ และ AI กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดิมพันที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนแปลง ประเทศอ่าวเปอร์เซียเช่นซาอุดีอาระเบียกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดดุลงบประมาณ และราคาน้ำมันดิบที่ร่วงต่ำกว่าจุดที่จำเป็นต่อการรักษาสมดุลทำให้โครงการยักษ์ใหญ่ เช่น NEOM ซึ่งมีงบประมาณสูงถึง 1.5 ล้านล้านดอลลาร์กำลังถูกตั้งคำถามว่าจะสามารถดำเนินไปได้ตามแผนหรือไม่ กลยุทธ์ใหม่เพื่ออนาคต ด้วยเหตุนี้กลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียได้หันมาลงทุนใน AI อย่างจริงจัง โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาศูนย์ข้อมูล Data Centers และโครงสร้างพื้นฐานซาอุดีอาระเบีย UAE และสำนักงานการลงทุนกาตาร์ QEA ได้ลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ร่วมกับพันธมิตรระดับโลกเช่น Microsoft และ OpenAI นอกจากนี้พวกเขายังลงทุนในบริษัท AI ระดับโลก และพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น รวมถึงสร้างภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบที่เอื้อต่อการพัฒนาเทคโนโลยี อุปสรรคที่ไม่ใช่เรื่องเงิน อย่างไรก็ตามการสร้างฮับ AI ไม่ใช่เรื่องง่ายประเทศอ่าวเปอร์เซียยังเผชิญกับอุปสรรคหลายประการเช่นการขาดแคลนบุคลากร ผู้มีความสามารถปัญหาความเครียดด้านน้ำ และความไม่แน่นอนในการเข้าถึงชิปขั้นสูง คำถามที่น่าสนใจ ในที่สุดการเดิมพัน AI ของประเทศอ่าวเปอร์เซียจะนำไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ หรือว่าจะกลายเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ คุณคิดยังไงบ้าง ชวนมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์